ตอนแรกอ่ะอยากจะเป็นศิลปินรวมเพลงเศร้า อยากจะทำแต่เพลงช้าส่งมาแบบซึ้งๆซึมๆและเด็กขี้แงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบเราลองทำเพลงช้าไปได้สัก ห้าหก เพลงอีกมูดหนึ่งของผมมันก็โผล่ขึ้นมาแบบเฮ้ยเราอยากสนุกด้วยอ่ะ อยากแบบชวนทุกคนแบบมี energy ไปกับกับเราด้วยสวัสดีครับ SOBBOY จริงๆเราอยากจะได้คำว่าบอยไว้อยู่แล้วครับเพราะมันรู้สึกว่ามันได้ความสนุกแล้วมันก็ได้พลังงานให้กับคนฟังด้วยพอย้อนกลับไปอีกคำนึงก็คือคำว่า sob ใช่ไหมครับมันดู contrast ดีก็คือว่า sob นี่มันแปลว่าสะอึกสะอื้นคร่ำครวญอะไรประมาณนี้พอเราเอาสองคำนี้มารวมกันเรารู้สึกว่าเอออาจจะได้เจอทั้งเพลงที่มันดูเศร้านะแล้วก็อาจจะได้เจอกับความที่สนุกกับในตัว SOBBOY ด้วย ตอนแรกอ่ะอยากจะเป็นศิลปินรวมเพลงเศร้า อยากจะทำแต่เพลงช้าส่งมาแบบซึ้งๆซึมๆและเด็กขี้แงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบเราลองทำเพลงช้าไปได้สัก ห้าหก เพลงอีกมูดหนึ่งของผมมันก็โผล่ขึ้นมาแบบเฮ้ยเราอยากสนุกด้วยอ่ะ อยากแบบชวนทุกคนแบบมี energy ไปกับกับเราด้วยเพลง Missing อะครับเพลงที่ปล่อยไปเพลงล่าสุดเนี้ยผมเหมือนบ่นเอาแทนนะครับมันจะเป็นการร้องแบบ harmony ไม่ได้เยอะอะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกปากอะ <laughs> เหมือนเราได้แบบเราก็ได้ปลดปล่อยออกไปด้วยแล้วมันเหมือนเราเจอทิศทางอะไรบางอย่างที่ถ้าเกิดมีเพลงเร็วอีกผมจะเจอช่องเนี้ย ให้เราได้แบบร้องแบบสไตล์เนี้ยอีกถ้าให้ให้ยึดเอาไว้เป็นแบบเป็นแนวทางของ SOBBOY น่าจะเป็นสิ่งนี้ครับ
เพิ่งได้รู้เธอมีความหมาย
ก็สนุกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาออกไปเล่นนะครับ ผมไปในนาม full band ก็คือยังชอบการเล่นที่แบบมีเพื่อนมีคนอยู่บนเวทีด้วยครับเราจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วแบบดูเป็นศิลปินเดี่ยวขนาดนั้นนะผมอยากจะพยายามชูคำว่าให้ SOBBOY เนี่ยให้มีความรู้สึกเหมือนเป็น เป็น one man band นะครับก็คือว่า เห็นเห็นเห็นผมแต่ว่าต้องเห็น SOBBOY เห็นทุกคนในทีมด้วยเป็นเป็นแก๊งเดียวกันเวลาขึ้นเวที ของที่เราแบบ เสพเข้าไปตั้งแต่ตอนที่เป็นแบบวัยกำลังเริ่มฟังเพลงมันอยู่มาตั้งแต่ผมเล่นม.ปลายอยู่มาตั้งแต่ผมเล่นกับสมเกียรติแล้วด้วยเพราะว่าเวลาเล่นสมเกียรติจริงๆผมก็ไม่ได้ขึ้นไปยืนนิ่งๆอ่ะผมก็เป็นแบบสายเหงื่อต้องเหงื่อมันถึงจะแบบรู้สึกว่าถึงพอมาได้โอกาสมาแบบ SOBBOY ใช่ไหมผมจะเต็มเลย ไม่นับเพลงช้านะฮะเพลงช้ารู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมีมีบริบทของการที่เราอยากจะพูดเรื่องเศร้าๆออกไป จริงๆไม่ค่อยมีความยากเลยครับส่วนใหญ่จริงๆก็จะแบบมันจะมันง่ายเพราะว่า พอ demo เสร็จใช่ไหมครับเอาไปส่ง รอแค่ฟังว่าผ่านไม่ผ่านหรือต้องแก้อะไรบ้างแค่นั้นนะครับก็ส่งทีก็ เจ็ดแปด เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนั้นไม่ไม่ได้นับเป็นอุปสรรคอยู่แล้วเพราะว่าตัวตัวเองก็ชอบทำดนตรีอยู่แล้วครับ ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าตัวเองชอบงาน arrange เหมือนกัน ปกติจะแบบคิดเมโลดี้ แต่งแต่งร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่พอมาแบบลองทำดนตรีดูบ้างรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเป็นส่วนหนึ่งข้างในที่เราอยากทำอยู่แล้วอะทุกซิงเกิลเราหวังผลหมดอะครับแบบอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับมันนะครับ แล้วตัวผมเองก็อยากจะเห็น ผลงานมันสำเร็จด้วยครับ จะปล่อยเพลงใหม่ไปอีกหนึ่งเพลงครับ เป็นซิงเกิล ที่สี่ใช่ครับก็ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม Exotic Quixotic